และคดีนี้ก็ประจวบเหมาะกับจังหวะการดีเดย์ตัดแต้มนะครับของผู้ใช้รถใช้ถนน ปรากฏว่ากรณีเมาแล้วขับเนี่ยเป็นหนึ่งในข้อหาที่จะถูกตัดแต้มเยอะสุดก็คือ สี่ คะแนนจากคะแนนทั้งหมด สิบสอง คะแนนครับ วันนี้เราไปสอบถามผู้ใช้รถใช้ถนนทั้งคนบังคับใช้กฎหมายแล้วก็คนขับขี่บนถนนเนี่ยปรากฏว่าส่วนใหญ่แล้วยังไม่รู้ครับว่ามีการบังคับใช้กฎหมายนี้ ทีมข่าวไทย พี บี เอส ลงพื้นที่สำรวจบริเวณแยกหลักสี่กรุงเทพมหานครครับ เจอประชาชนทำผิดกฎจราจร เช่นคุยโทรศัพท์ขณะขับรถ ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย ฝ่าไฟแดง บริเวณนี้เนี่ยตำรวจงานศูนย์ควบคุมจราจร ด้านสิบตำรวจเอกอภิรักษ์แก้วไวยยุทธผบ.หมู่งานศูนย์ควบคุมจราจร บอกว่าวันนี้จำนวนผู้กระทำผิดไม่ได้ต่างจากวันอื่นๆนะครับ ผู้ขับขี่หลายคนเข้าใจเรื่องการตัดแต้ม แต่บางคนก็ยังสับสนว่าถูกตัดแล้วมีผลอย่างไร ตำรวจก็เลยเร่งสร้างความเข้าใจเพิ่มเติมครับ
ครับผมครับสำหรับวันนี้เป็นการตัดแต้มนะครับวันที่เก้าธันวาคมนะครับสำหรับประชาชนก็เริ่มรู้แล้วครับผมเริ่มทราบในการข้อหาที่จะโดนตัดแต้มนะครับผมก็เจ้าหน้าที่ก็จะมีการแจ้งให้ทราบ เพราะว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าไว้อยู่แล้วครับผม
วันนี้ในหน้าที่การปฏิบัติงานของเราก็แจ้งให้ทราบแล้วประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนว่ากระทำผิดมาเนี่ยเขาเข้าใจไหมฮะ
ในเบื้องต้นก็มีการเข้าใจครับผมเพราะว่ามีการทราบข้อกล่าวหาอยู่แล้วนะครับในเบื้องต้นว่าข้อหาไหนปรับกี่คะแนนประชาชนจะทราบอยู่แล้วนะครับ
ประชาชนทราบแล้วเขาสอบถามยังไงฮะหรือว่าสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ครับ อ๋อในเบื้องต้นอ่าอันนี้เพิ่งเริ่มนะครับประชาชนก็ยังสับสนอยู่อยู่บ้างครับว่าตัดเริ่มตอนไหนบ้างจะได้คืนตอนไหนอะไรยังไงครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีมีเกณฑ์อยู่แล้วนะครับในการขอคืนในการคืนแต้มครับผม
ระหว่างที่ทีมข่าวสังเกตการก็ไปพบว่าวันนี้ตำรวจที่แยกหลักสี่นำร่องหักคะแนนจริงนะคะเมื่อจับผู้กระทำผิดกฎจราจรตำรวจก็ออกใบสั่งแล้วก็เปรียบเทียบปรับและแจ้งข้อมูลให้กับผู้กระทำผิดได้ทราบว่าตอนนี้ถูกตัดคะแนนไปแล้วหนึ่งคะแนนจากนั้นตำรวจก็จะนำข้อมูลจากใบสั่งไปบันทึกลงในระบบที่เชื่อมข้อมูลกับกรมการขนส่งทางบกเพื่อให้ทางขนส่งตัดแต้มโดยตำรวจจะถ่ายรูปใบสั่งเอาไว้แล้วก็ลงระบบภายหลังปฏิบัติงานค่ะ
ขยับไปที่ปริมณฑลกันหน่อยครับท่านผู้ชมดูหน่อยว่าตัดกันจริงหรือว่าแค่ป้องปรามเตือนๆกันที่นนทบุรีตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่สำนักงานขนส่งจังหวัดนนทบุรีตั้งด่านตรวจเน้นประชาสัมพันธ์สร้างความรับรู้ความเข้าใจให้กับคนใช้รถใช้ถนนก่อนจะบังคับใช้กฎหมายครับ
บรรยากาศที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะที่นี่ตำรวจตั้งด่านตรวจเข้มกฎจราจรที่ถนนท่าแพ โดยยังพบผู้กระทำผิดกฎจราจรส่วนใหญ่เป็นคนที่ขี่จักรยานยนต์แล้วไม่สวมหมวกนิรภัยรวมไปถึงไม่ต่อภาษีประจำปีไม่มีใบอนุญาตขับขี่แล้วก็ดัดแปลงสภาพรถนะคะโดนหมดเลยบางคนบอกว่ายังไม่ทราบว่ามีระบบการตัดแต้มตัดคะแนนใบขับขี่แต่ก็เชื่อว่าการออกระเบียบแบบนี้มาจะทำให้ผู้ขับขี่ขับรถเคารพและปฏิบัติตามกฎจราจรมากขึ้น
ที่จังหวัดนครสวรรค์ครับตำรวจเน้นสร้างความเข้าใจกับประชาชนเรื่องการตัดแต้มใบขับขี่นะครับขณะที่ชาวบ้านที่ถูกปรับข้อหาไม่สวมใส่หมวกกันน็อกบอกว่ายังไม่รู้นะครับว่าตอนนี้มีข้อบังคับใหม่แต่จะศึกษาแล้วก็ระวังให้มากขึ้นครับ
ถ้าทราบแล้วมันก็มันก็ดีอะค่ะ จะได้ ปรับปรุงเนาะอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ออกมาแบบไม่รู้เรื่องเลยก็เลยไม่รู้เรื่อง ค่ะ
ก็คือหลังจากนี้ก็จะทำการตามกฎจราจร
ใช่ค่ะ ก็ต้องทำตามกฎเขาแล้วค่ะ ไม่ทำตามก็โดนปรับอยู่อย่างเงี้ย <laughs>
สังเกตการที่เขตเทศบาลเมืองเลยยังไม่พบตำรวจกวดขันวินัยจราจรตามนโยบายตัดแต้มใบขับขี่นะคะและยังพบว่าผู้ใช้จักรยานยนต์บางส่วนก็ยังไม่ได้สวมหมวกนิรภัยซึ่งตามกฎเกณฑ์ก็ต้องตัดหนึ่งแต้มหนึ่งคะแนนลองไปสอบถามที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลยให้ข้อมูลว่าจะเริ่มนโยบายในช่วงบ่ายค่ะโดยตำรวจจราจรภูธรเมืองเลยจะตั้งด่านภายในเขตเมืองก่อนส่วนรอบนอกก็เป็นอำนาจของแต่ละสถานีตำรวจในการดำเนินการเริ่มตัดแต้มใบขับขี่ให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนที่ทำผิดกฎจราจรค่ะ
ที่จังหวัดศรีสะเกษครับด้านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษบอกว่าได้สั่งการให้หัวหน้าสถานีทุกโรงพักเร่งประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจเรื่องข้อกฎหมายนะครับวันนี้ยังไม่มีการจับกุมอย่างเข้มงวดแต่จะเน้นประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนเยาวชนใส่หมวกกันน็อกก่อนแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของการขับขี่นะครับ